สวัสดีค่ะ Bonjour. Today I will show you the bed.
It's a special bed.
<laughs> เบิ่งนะคะ เวลาคนที่มีบ้าน
A tiny house.
Tiny.
Tiny house.
โอเค
It's it's not a tiny house.
But look like
It look it's same.
โอเค
Yeah.
คนที่มีบ้านแบบ tiny house นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นเอ่อเตียงของพ่อใหญ่นะคะ ห้องนอนพ่อใหญ่นะเนี่ย ข้างใต้กับซีไส้แบบได้หลายอย่างเบิ่งไอเป็นผู้หญิงก็จริงได้อจ้ะแต่ว่าไอบ่ได้ครึ่งหนึ่งของเราไอน่ะ <laughs> แข็งแกร่งเราน่ะ นุ่มนวลเราน่ะเกิดผิดเพศนะคะไอน่าสิเป็นผู้ชายผู้ใหญ่น่าสิเป็นผู้หญิงไอเย็บจักได้บอบอนะคะผู้ใหญ่เย็บจักได้บอได้เรียบร้อยบ่ไอบ่บ่ปานใดผู้ใหญ่เรียบร้อยบ่แห้งพี่น้องอ๋อ perfect อะนี่นะคะ ก็สิประมาณนี้ก็ perfect.
I just ordered the, the system
อ่าฮะ
and I put it on, on the bed.
You do it yourself?
Yeah.
Oh,
When I was still uh, comp- up, when I still good, <laughs> when I could work.
engineer. อันนี้พ่อใหญ่ก็กำลังจะเก็บเสื้อผ้า จะใส่กระเป๋าเย็บเอ่อซิปของไอแต่ก่อนมันอ้วน I am ปุ้มปุ้ย so explore the zip, exploring the zip เนาะก็เลยให้พ่อใหญ่ไปเย็บ อันนี้เย็บมือเลยจะซอยมือเอาไอเฮ็ดบ่เป็นดอกจ้ะเดี๋ยวให้ มีคนถามว่าเราคือเฮ็ดเป็น When he was young, he with grand grandmother เนาะ
My grandmother was a dressmaker, yes.
เราบอกว่าตอนเราน้อยๆสามปีสี่ปี
She was making,
นะ
she had a shop
อ่าฮะ
and she had two, two, three person working for her.
อ่าฮะตอนเราเป็นเด็กน้อย
Four, five, yes.
ประมาณสี่ห้าปี แล้ววันนี้แม่ยายยายเราน่ะ เปิดร้านเอ่อเย็บจักรแล้วก็มีพนักงานน่ะสามสี่คน แล้วก็ยายเราสิไปอยู่นำยายเราเสาร์อาทิตย์แบบนี้แล้วเราเห็นอยู่คู่มือนะพี่น้อง เห็นคู่มือแล้ววันนี้เรารู้สึกว่า เออมันเออน่าตื่นเต้นดีอย่างแบบนี้นะ ตอนห้าหกขวบเลยพี่น้องไอ้ยังโหเลยห้าหกขวบไอ้เฮ็ดอีหยัง <laughs> ห้าหกขวบไอ้เล่นขายของเฮือนน้อย แล้วเราก็เลยฝังใจว่าเราอยากลองอย่างวันนี้เราก็ย้ายแล้วนะก็เลยใหญ่มาประมาณหกเจ็ดขวบก็เลยให้ลองแล้วเราก็มักแล้ววะอืมนั่นแหละค่ะ แล้วก็ another one what you like is a battle boat.
Boat.
แล้วเราก็มักเรือ
Yeah.
and แล้วก็เครื่องบินจ้ะ เราก็ประกอบเครื่องบินด้วยเจ้าของ
I made a small model, model,
นะ เออโมเดล
model of, air, of, airpl- of airplane, yes.
เนี่ย คนก็เฮ็ดโมเดลจากเอ่อเรือ เอ้ย เครื่องบินแบบนี้นะเรามัก ยังว่าแล้วเนาะขนาดเราแปดสิบสองบ่แม่นไอซิย่องเด้อสิว่าไอย่องไอก็ย่องสิว่าไอย่องก็ย่องจ้ะเพราะใหญ่เรา เราอายได้ครึ่งหนึ่งของเรานี่ถือว่าดีเติบแต่อายบ่ได้อายบ่มักจ้ะอายมักแบบเข้าโคกเข้าดง ลุยอย่างนี้แต่พ่อใหญ่เราบ่ได้ได้จากทางนั้น เราบ่มัก เราเพิ่งมามักเราก็บ่ได้ถือว่ามักแหละแต่ว่าเราก็เพิ่งมาเฮ็ด ตอนที่อยู่นำอายนี่แล้วก็ขอบคุณหลายคนบอกว่า รอบนี้ เอ่อพ่อใหญ่ก็หลายๆรอบที่ผ่านมาแม่นจากพี่น้องเราออกนะคะ แต่ก่อนแค่การกินกันยังยากเขาใหญ่เปลี่ยนหลาย ตอนอายุหลายแห้งนี่แหละ อืม แต่ก่อนนี่ออกคลิปก็คือพี่น้องเห็นแล้วไอมาอยู่นี่ไอก็เฮ็ดคลิปเองไปนั่นไปนี่บ่ค่อยได้ถ่ายเราเพราะว่าเรา ไอเบิ่งหน้าตาเราแล้วเราบอกโอเคก็มื้อนี่ผัด อยากให้ถ่ายซะสิเย็บนี่เด้อซะสิเฮ็ดนี่เด้อเธอสิถ่ายอยู่บ่แบบนี้นะฮักเปลี่ยนไปเองเด้อก็เลยเป็นการที่ว่าเฮาละซอยกันนะเบอร์พี่น้อง นะคะ เปลี่ยนไปเสยเราก็ได้จบนะพี่น้องก็เห็นว่าอายกับเราเข้าคลิปนำกันตลอดเลย แต่ที่ผ่านมาอายกับพ่อใหญ่บ่ได้เข้าคลิปแต่ว่าเรื่องเอาเรื่องเพจที่อายบ่เคยเอาเราลงน่ะ เพราะว่าเราตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เราบอกว่าคือพ่อใหญ่นี่เราบ่ได้มีเฟซบ่ได้มีอหย่างวันนี้ไลน์ก็มีย้อนอายนะ ไอ จี Twitter หรืออย่างวันนี้เราบ่ได้มี นะคะ แล้วที่นี่นะอายเคยบอกเราว่า อายน่ะอยากเล่น Facebook เราก็บ่ให้เล่นแต่แรกอยู่แล้ว แต่ว่าอายก็ลักเล่นนะ แต่เราเลยบอกว่าโอเคในเมื่อเธออยากเล่น เธอก็อย่าไปไปแชร์เรื่องส่วนตัวให้มาก อย่าไปแชร์ว่าอยู่ไสอหย่างที่เป็นส่วนตัวน่ะ อย่าไปโชว์ลงอย่างแบบนี้นะ เราเลยบ่มัก แล้วอายก็เลยถามว่าเอาเรานะลงไปใน เพจในเฟซได้อยู่บ่พวกวิดีโออย่างวันนี้เราบอกบ่บ่เราให้เอาลงอยู่ช่องทางเดียวก็คือใน YouTube อย่างนะเพราะเราบ่ได้รู้ว่าเออในเพจในอย่างก็สามารถที่จะ สร้างรายได้ได้อย่างแบบนี้นะทุกคนมันก็เลยเป็นการไอขอเราแล้วนะคะ เราให้ไอลงนะคะ เป็นเหตุผลว่าเป็นหยังคือบ่เห็น พ่อใหญ่อยู่ในเพจจักเทื่อนะอืมนี่นะคะ เหตุผลพอเราบ่ให้ลงแล้วเราก็ บ่ลงนะคะ เราบ่ได้มีเฟซบ่ได้มีหยังเฮาก็ ถึงเราบ่เซ็กเขาก็เคารพในสิ่งที่เขาให้เฮาเฮ็ดนะสิ่งใดบ่ให้เฮ็ดเฮาก็บ่ให้เฮ็ดบ่บ่เฮ็ดแบบนี้นะแต่ว่าณปัจจุบันเราก็บ่ได้ห้ามอายในการเล่น เฟซเล่น ไอ จี เล่นหยังแบบนี้นะแต่เล่นได้แต่แค่อย่าเอาเราลงแค่หันเองเพราะเราบ่อนุญาตนะคะนานแล้วแหละพี่น้องหลายปีแล้วเรากับบัดนี้อายก็บ่ได้มาถามอีกนะว่าฉันสามารถเอาเธอลงได้ไหมอืมคือจบถามแล้วนะแล้วค่ะก็เลยเป็นเหตุผลนะเพราะว่าบางคนเพิ่นก็ถามเอ้าทำไมไม่เห็นพ่อใหญ่เอาลง เอาพ่อใหญ่ลงเพจเลยเพจของเอาชายสาวสกลคนมักกินนะจ๊ะส่วนมากก็สิ อัพเล่นอัพหัวคลิปสั้นซื่อๆแหละจริงจังกับบ่ปานใด นะคะแล้วก็คลิปยาวก็สิเป็นอายกินเนาะเพราะว่าเขาบ่ให้เอาลงก็คือบ่ให้เอาลงอายก็บ่ได้ละเมิดสิทธิ ของเราอะนะสิ่งใดที่เราให้เอาลงก็เอาลงแบบนี้เนาะก็นี่แหละค่ะก็เลยอยากเคลียร์ประเด็นว่าทำไม เอ่อไม่เห็นพ่อใหญ่ในเพจนะคะอืมแล้วอ้ายก็ไม่ได้เล่นแบบจริงจังแบบไม่ได้สร้างรายได้แบบจริงจังเล่นม่วนๆนะนะ เล่นแค่แบบว่าสนุกสนานเฉยๆแบบนี้นะทุกคน อืม แล้วก็ ถ้าถามว่าได้รายได้จาก YouTube จากเพจไหม ก็ได้เทื่อสองเทื่อจะสี่พันแน่แปดแปดพันเจ็ดพัน นานๆเทื่อสำนันแหละจ้ะเพราะว่าไอ้กับบ่ได้ไปโฟกัสตัวนั้น อืมก็เลยมาเคลียร์ประเด็นตัวนี้ซะเนาะ แรกๆว่า ซิบอว้าวบ่บอกนะแต่ก็เห็นหลายคนถามในเพจว่า คือบอกเอาพ่อใหญ่ลงแน่อย่างอายบ่อย่างแบบนี้นะ อืม อายบ่เที่ยวลงเพจเพราะว่าหมู่พวกหลายแบบนี้ความคิดของคนมันก็คิดได้หมดไม่ได้อายจ้ะแต่ว่าเขาเจ้าบอกอนุญาตเฮากะให้สิทธิ์ของเขาเนาะอายก็เลยตอบเขาว่าถ้าอยากเบิ่งพ่อใหญ่น่ะก็ไปเบิ่งเราอยู่ YouTube เด้อนะ เออ นั่นแหละค่ะ มันบ่มีอย่างมากมายชีวิตของอายมันบ่ได้ซับซ้อนพี่น้อง ถ้าอายอายอะแม้แต่ YouTube อายก็บ่ถ่ายเราเพราะมันเป็น YouTube ของอายเนาะ อันนี้เป็นครีมของอายเองนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท นี่ เป็นครีม สองร้อยห้าสิบบาท ครีมกันแดดใช้ได้เกือบสองเดือนพอดีพี่น้องเป็นเนื้อใยไหม ไอลงครีมตัวนี้ปุ๊บนะคะไอไม่ได้ลงแป้งเลยนะคะ จบที่ครีมกันแดดตัวนี้ ก่อนที่จะลงครีมกันแดดไอก็ทาตัวนี้นะคะ ในเซเว่นมี เซรั่มศรีจันทร์นะคะซัมนี่แล้วก็ทาครีมกันแดด เนื้อใยไหมบางเบาของเรา อย่างเงี้ย อืม ไปโคกไปดงกะ หน้าบ่ดำเด้อพี่น้องบ่แม่นแค่ว่าเออเพิ่นสิว่าว่าเออก็แม่นแด้บ้านเขาบ่มีแดด อายละ อยู่บ้านอายก็ใส่จ้ะอายก็ยัง จากที่แบบหน้าแบบเป็นสิวเป็นฝ้า ครีมกลางคืนก็ขายเด้อ ครีมกลางคืนก็ขายเดี๋ยวเอาครีมกลางคืนมาขายให้ก่อน นี่ค่ะเซตตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาทพี่เล็กนะคะนอกจากไออายเราเอาไปใส่เซตเดียว เรายังรู้สึกว่าฝ้ามันหลุดนะคะ อืมนั่นแหละค่ะ แต่ว่า ไอก็ เหลือแค่เซตสองเซตนะคะไอก็ต้องสั่งมาจากไทยแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนี่ สามร้อยห้าสิบบาทข้างในจะเป็นแตงกวากับขมิ้นนะคะ เป็นฝ้าหนาๆอย่างเงี้ยทาลงไปอาจจะแสบหน่อยนะคะ เพราะว่าอะไรมันกัดเอาฝ้าเขาออกนะคะ อืม แต่ว่าถ้าผิวพรรณธรรมดาเนี่ยทา บ่เป็นอย่าง อืม แล้ววันนี้เขาพอใจแล้วคืออายเนี่ยอายพอใจแล้ว พอใจในการที่ เอ่อซ้ำนี่พอแล้วแบบนี้นะอายก็ อาทิตย์หนึ่งใส่เธอหนึ่งนะคะ ถ้าถามว่าหยุดใช้มันจะหน้ากลับไปเป็นฝ้าไหมหน้าเข้ามาแบบไหนมันก็กลับไปแบบนั้นนะคะ แต่จะให้มันเป็นมากกว่าเดิมไม่กลับไม่เป็น เพราะว่าครีมของเรา เป็นครีมออร์แกนิกนะคะทุกเป็น หมายเลขจดแจ้งถูกต้องตามกฎหมายข้างกล่องนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ ซึ่งสามารถที่ไปเช็คที่ Google ได้นะคะ หมายเลขจุดแจ้งของอายข้างกล่องเนาะก็เคลียร์ชัดเจนนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเห็นบ่ เนี่ย ทากันแดดปุ๊บ เดี๋ยวสิรูปให้เบิ่ง นี่ นี่ ขนาดไอ้ทาอะไรนี่ นี่ หน้าเป็นยังคือแบบว่าใสๆ ไอไม่ลงแป้งเลยนะคะ เพราะว่าอยู่เมืองหนาวลงแป้งแล้วมันเป็นขุย อืมสำหรับอายดอกว่าอายบ่มักสำนีเลยจ้า แล้วก็ ทาลิปของ Maybelline ปากแตก แล้วก็ทาคิ้วแบบ คิ้วแบบบ่ได้ทาเป็นทรงหรอกคิ้วให้มันดำๆจังหน่อย แค่นี้ จบ นะคะ ถ้าสมมติว่าเขาแต่งหน้าเข้มๆไอไอเบิ่งไอเบิ่งเจ้าของไอนะบ่เหมาะกับการที่แต่งหน้าเข้มมาสิให้เจ้าของหน้าหน้าแก่กว่าเก่าอะนะบ่ต้องแต่งดีกว่าแบบนี้ ขายพ่อใหญ่ไปเลยนะคะ นั่นแหละมันก็เลยเป็นการที่เราก็เปลี่ยนแปลงเจ้าของในการที่ออกคลิปมากขึ้น เรามีช่องนะคะพ่อใหญ่ แต่เราขี้คร้านเฮ็ดค่ะ คนเรามันก็ มักบ่คือกันไอ้ก็เว้าไปคุยไปเนาะ ก็ ยังว่าแหละพี่น้องเอ้ยอยู่กันไปเบิ่งกันไปอนาคตจังว่ากันอีกทีนึงถ้าเป็นไปได้ไหมสิอยู่แบบ
Voilà.
Fini.
Fini.
โอ้ show me หน่อย
It's reinforced. It's not. It was not damaged, huh?
อือฮะ
But they use the black wire, uh, uh, black uh, thread.
อายหนักแม้แต่เย็บมือยังยากเลย
I don't know why.
ไหนดูสิ
You see, they use black. So, no, so, so the black sometimes
แม่สิ
goes out. But I, I have made a very reinforced here on the other side, so it's not. Uh, but
With small knife.
if we cut, I'm afraid that. Uh,
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็พ่อใหญ่เฮ็ดให้อันนี้เริ่มเริ่มน้ำหนักลงแล้วสองกิโล คัดอันนี้หน่อย
This is not a good one. The scissors are not good for, for doing this.
อืม You have the big one เนาะ
I have the, the good one in the
อืม
inside.
นี่ค่ะแม่ชีค่ะ Merci beaucoup. ทาคิ้วของอายก็บ่ได้มีหยังเลยพี่น้อง เพราะว่าทาคิ้วบ่เป็นก็พี่น้องก็สิเห็นบางมื้อก็เป็นปิ่งแน่ นี่จ้ะ ก็ทาแค่ให้มันดำๆไหม ให้แบบมันเป็นน้ำตาลเข้มๆที่แบบว่าบ่ให้มันโลดเห็นบ่ก็ดีกว่าบ่แต้มลง สำนัดเลย นี่คือทริคของคนทำแต่งหน้าไม่เป็นนะ ใบหัวแน่จะน้อย แค่นี้เลยจ้ะ การคิ้วก็บอกกันนะ โอ้ย มันคือแบบอ่อนๆทางหนึ่ง ทำนี้ หลังจากนั้นไอก็มาใส่อันนี้ อันนี้ก็อยู่เซเว่น สี่สิบเก้าบาทนะคะ เป็นน้ำดอกอัญชัน เป็นให้คนตาอุยจังหน่อยนี่แค่นี้เลยจ้า แล้วก็มาเอาไรผมลง ไอเป็นคนไม่ค่อยมีลูกผมตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็มาทาตรงที่ผมก็เด้ง สำนีเลย มัดคาระ มัดคาระบางมือกะ ทา บางมือกับเบาทา เสร็จจ้ะ อย่าลืมนะคะ อันนี้ สามร้อยห้าสิบบาท อันนี้ สองร้อยห้าสิบบาท เซตนี้ หกร้อยบาทนะคะ โอนส่งฟรีนะคะ แต่อันนี้โอนไม่โอนก็มีค่าส่งนะคะ ถ้าซื้ออย่างเดียวเนาะ ล้างมือมาแล้วเด้อจ้า พญาเลยเห็นยังบ่รู้ให้จะกินกล้วย เชอ อมอง อุล บานัน
Je mange une banane.
Oui, tu veux?
Non, non.
Tu ne veux pas? บอกถึกแน่บ่ถึกแน่ แต่คำแบบว่ายากๆไอ้ว่าเป็นคำว่าใหญ่เลยว่าบ่เป็นคลิปนี้แรกๆว่าจะเอาไปรวมกับคลิปทำกับข้าว แต่ว่ายาวแล้ว แยกเป็นคลิปพูดไปเลยเนาะขอลาก่อนนะคะ เก็บเสื้อผ้า อันนี้เสื้อสีใส่มืออื่น เลยมาเอาไว้แบบนี้ เก็บเสื้อผ้าเสร็จแล้วได้ เอาไดโนเสาร์ไปนำ เอามาจากสวีเดน อันนี้ซื้ออยู่อีเกีย ผ้าห่มเน่า มีกลิ่นเจ้าของติดจ้ะ เสื้อผ้าแรกๆว่าสิเอาไปแบบกระเป๋าน้อย มันน้อยบ่ได้ดอกเกิดเป็นผู้หญิง สองกระเป๋า เพราะว่าอันนี้ต้องเอาขึ้นไปโรงแรมนำ แต่อันนี้บอกขึ้นกระเป๋าใหญ่ เวลาที่นอนโรงแรมคืนหนึ่งก็สิแยกเป็นชุดนอน แล้วก็ชุด เอ่อแต่งตัวไปอีกมื้อหนึ่ง แล้วก็เป็นพวกยาสีฟอกยาสีฟันเนาะ เฮาก็จัง เฮาก็จังบ่ได้แบก เอ่อ กระเป๋าใหญ่ไปนะ ไอขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไอรู้สึกว่าเจ้าของมีความสุขในการทำคลิปมากเลยนะคะ ในแต่ละมื้อคือพี่น้องเบิ่งให้อายแบบเออหนึ่งหมื่นมันนี่ก็ถือว่าหลายสำหรับตัวอายไอรู้สึกว่า ไอดีใจนะ แล้วก็อย่างที่สองคือดีใจที่พ่อใหญ่เข้าคลิปกับอายแบบ เกือบทุกคลิปเลยนะคะ แล้วก็ดีใจที่พ่อใหญ่เรากินอาหารไทยหลายแห้งแห้งซึ่งแต่ก่อน อืม ถ้าเรากินก็สิเป็นไข่ดาว เราบ่เปิดใจเลยนะคะ มารอบนี้พ่อใหญ่แบบง่ายในทุกๆอย่างนะคะง่ายมากเลยคำว่าเธออย่าเฮ็ดบ่ค่อยมีเราปล่อยให้ไอเฮ็ดเลยเนาะสิ่งที่เราบอกว่าเธออย่าเฮ็ดนี่ ที่บอกยังบอกอยู่คือเรื่องขับรถขับลาตรงที่แบบว่าหยุดนี่เธอต้องหยุดนะตำรวจนั่นนี่นี่นี่มันผิดกฎหมายนะเธอ ถ้าเธอไปสอบอ่ะ ป้ายที่บ่ได้เป็นแบบเป็นหยุดแล้วเป็นเส้นหนาทึบแบบนี้เธอต้องหยุดนะ ถ้าเธอบ่หยุดเธอไปสอบเธอบ่ผ่านนี่คือสิ่งที่เราต้องตอกย้ำไอตลอดว่า เธอต้องทำให้มันถูกต้อง เธอสิเฮ็ดตามใจบ่ได้นี่สิ่งที่พ่อใหญ่ยังบอกไอว่า เอ่อเรื่องขับรถนะคะ แต่ว่าเรื่องที่แบบว่า อันนี้เธอห้ามเฮ็ด เธอบ่สามารถนั่งกินกาแฟอยู่โซฟาได้เด้ออย่างแบบนี้เราสิบ่บอกแล้ว เราเปลี่ยนเจ้าของแฮงอายก็งงว่า เราก็น่าฮักแฮงเลยแหละ จากที่มื้ออาทิตย์แรกเนาะสองอาทิตย์ที่อายรู้สึกเราคือ เปลี่ยนไปแฮงแท้เราคือเหวี่ยงอายแท้จนน้ำตาตกอ่ะพี่น้องไอ้น้ำตาตกดุแฮงนะคะเพราะหลังจากนั้นไอคิดว่าเราคงสิแบบว่า อย่ามันอาจสิโอเคแล้วอะนะอารมณ์เราก็ดีขึ้น การแย่งพวงมาลัยก็บ่มีแบบนี้นะผิดก็บ่เป็นหยังเธอไปวงเวียนกลับคืนมาก็ได้แบบนี้ ซึ่งมันเออมันก็ดีสำหรับเราในการก็มันก็ดีกับเราในการใช้ชีวิตที่เรารู้สึกว่าเราบ่อึดอัดใจนะคะ ซึ่งมัน มันมันปล่อยวางตัวนั้นได้มันเฮ็ดให้เรานะมีความสุขมากขึ้นในการใช้ชีวิตนะคะ <coughs> แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นไปในทางที่ดีสำหรับอายกับพ่อใหญ่เนาะโอเคฉันไม่ได้ว่าอะไรยาวเดี๋ยวขออนุญาตไป วันนี้จะต้มผักกาดขาว มีกุ้งอาซิพัดให้เราแล้วก็สิไปนึ่งข้าวกล่องให้เราเนาะใส่เวลาจักหน่อยหนึ่งข้าวกล่องเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆได้จะได้ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มีให้อายกับป๊าเสมอมาขอบคุณค่ะบ๊ายบาย